สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาไปหาหอยกันที่ป่าโกงกางที่บ้านทับปานะคะ และนี่คือสมาชิกที่ไปกับหนูนะคะ มีหมาด้วย และนี่คือทางเดินที่กำลังจะไปหาหอยนะคะ เดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ และแล้วก็ถึงแล้วนะคะ จากนั้นก็มีเด็กวิ่งไปจับปูจับกุ้ง และไปหาหอยนะคะ และก็เล่นน้ำเลยค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ติดอยู่กับป่าปาล์มค่ะ และนี่คือที่เราจะหาหอยกันนะคะ ป่าโกงกางอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ และน้องเสื้อลายนะคะกำลังหาหอยอยู่นะคะ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ที่นี่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีทั้งกุ้งหอยปูปลานานาชนิดเลยค่ะ มีเยอะด้วยนะคะ และน้องคนนี้ก็ได้หอยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็เข้าไปหาใกล้ๆเลยค่ะ น้ำขึ้นนะคะช่วงนี้ค่ะ หอยมันก็จะล่อตามมาเองนะคะ ไม่ต้องขุดค่ะ แต่ถ้าหาไม่เป็นก็สามารถเข้าไปขุดได้เลยนะคะ ใกล้ๆใช้มีดนะคะ นี่นะคะกำลังบุกป่าฝ่าดงไปเลยนะคะ ไปหาหอยกันนะคะ หอยกันแถวนี้มีเยอะนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ เป็นพื้นที่ป่าโกงกางทั้งหมดเลยค่ะ มีสัตว์หลายชนิดเลยค่ะ และน้องคนนี้ได้แล้วพอได้แล้วนะคะ ก็กลับบ้านกันเลยค่ะ วันนี้จะไปทำแกงพริกหอยกันนะคะ พร้อมมากเลยค่ะ หน้าตา และนี่กำลังเดินทางกลับบ้าน มาถึงบ้านก็คือตำเครื่องรอเลยค่ะ มีกระเทียมดีปลีแล้วก็พริกไทยดำนะคะตำไปเลยค่ะ ให้ละเอียดเลยค่ะ ให้ละเอียดเลยค่ะ พอละเอียดได้ที่แล้วนะคะ ก็พาไปทำแกงได้เลยค่ะตำไปเลยค่ะ จากนั้นก็มาดูวิธีการแกะหอยกันนะคะ ใช้มีดปลายแหลมนะคะ ต้องเคาะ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 ให้มันเปิดปากหรืออะไรยังไงนะคะ เคาะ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 แล้วก็ทิ่มมีดไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้องคนนี้สาธิตให้ดูนะคะ แคะแคะแคะไปเลยค่ะ พอแคะเสร็จก็ใส่ในภาชนะเลยนะคะพอจากนั้นนะคะก็มาตั้งเตาค่ะ ใส่น้ำใส่เครื่องแกงในหม้อค่ะ จากนั้นก็กวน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 ค่ะใส่เครื่องปรุงอะไรผสมรวมกันไปเลยค่ะ พอได้ที่เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือการเสิร์ฟนะคะ พร้อมรับประทานค่ะ ขอบคุณค่ะ